ห้าราศีเดือนนี้จะรวยมีเงินก้อนโต เดือนดวงเปลี่ยนแต่ละราศีมีความโดดเด่นแตกต่างกันไป โดยมีหลายราศีอยู่ในขั้นดวงดี จัดอันดับห้าราศีดวงดี ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ห้าอันดับราศีดวงดี ได้แก่อันดับที่หนึ่งราศีกุม ถือเป็นราศีที่มีดวงแห่งความก้าวหน้าไปในทิศทางที่ชัดเจนมากๆ ดังนั้นถ้าช่วงปลายปีใครรอลุ้นการเลื่อนขั้นขยับขยาย หรือคิดเรื่องการเรียนการศึกษาอยากเรียนต่อ ในเดือนนี้จะมีโชคดีๆเข้ามา มีความรับผิดชอบมากขึ้น แต่มีการเติบโตที่ดีขึ้นด้วย อันดับที่สองราศีตุลอยู่ในกลุ่มดวงการเงินพลิกฟื้นคล่องตัว มีช่องทาง มีรายได้เข้ามาแบบไม่คาดฝัน ทั้งในเรื่องของโชคลาภและรายได้ประจำ จะมีข่าวดีเข้ามา อาจมีเงินก้อนโตภายในเดือนนี้ เคราะห์เรื่องเงินที่เคยมีปัญหาจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ช่วงรอยต่อที่อาจจะมีสะเทือนบ้าง แต่ผ่านแล้วจะพุ่งทะยาน อันดับที่สามราศีเมถุน อยู่ในกลุ่มราศีดวงการงานดี วาสนารุ่ง มีความก้าวหน้าในเรื่องของงานที่ดีขึ้น จะมีความช่วยเหลือที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย เกิดความเจริญก้าวหน้า วาสนาในเรื่องของหน้าที่การงานจะดีขึ้น การเดินทางนำโชคมาให้ อันดับที่สี่ราศีเมษเป็นราศีที่มีความต่อเนื่องที่ดีในเรื่องของการเงิน จากที่เคยคุยเจรจา หากกำลังรอคำตอบ จะพบคำตอบและช่องทางที่ทำให้มีรายได้ที่ดีขึ้น เป็นราศีหนึ่งที่ได้รับผลกระทบแต่ไปในทางที่ดี การทำงานจังหวะก้าวหน้ามากกว่าเดิม เรื่องไม่สบายใจ ความอึดอัดใจจะน้อยลง มีผู้ใหญ่ช่วยแก้ปัญหามุ่งสู่ความสำเร็จได้ไม่ยาก อันดับที่ห้าราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎมีโอกาสเรื่องรายได้ใหม่ๆ การเงินดีขึ้น ค้าขายได้เยอะขึ้น ร่วมหุ้นจับมือมากขึ้น จึงส่งผลให้รายได้มากขึ้น แต่รายจ่ายภายในบ้าน หรือเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัว ก็อาจจะตามมามากขึ้น ถึงอย่างนั้นก็นับเป็นจังหวะการเงินที่ดีขึ้นกว่าเดิม หากพูดถึงเรื่องโชคชะตา ทุกคนก็ต้องหวังแต่จะเจอเรื่องดีๆ จังหวะดีๆ ประสบความสำเร็จกันทุกคน เว้นแต่ว่าช่วงชีวิตของแต่ละคนจะเจอช่วงชีวิตแบบไหน ทุกคนย่อมจะเจอทั้งเรื่องดีๆ และเรื่องร้ายกันทุกคน อยู่ที่ว่าทุกคนจะปรับตัวและระมัดระวังตัวได้มากแค่ไหน อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ